matcha latte แบบอร่อยอร่อยแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก็จัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็มาตามคำขอนะคะเพราะว่าในคลิปที่แล้วก่อนๆมาค่ะนี่เคย นี่เคยแชร์สูตรมัทฉะที่แบบว่าชงสามสไตล์อะค่ะสำหรับแก้วสิบหกออนไปแล้วนะคะหลายๆท่านก็ขอเข้ามาอยากจะได้สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนวันนี้เน่ก็เลยมาแชร์ให้ค่ะสำหรับเมนูมัทฉะแบบเสิร์ฟกันแบบสามสไตล์นะคะก็คือไปเลือกเสิร์ฟกันได้เลยค่ะว่าเราอยากจะเสิร์ฟแบบไหนแต่ว่าเน่จะมาแชร์ให้เรียกว่าทำง่ายๆเลยค่ะแล้วก็ส่วนผสมที่เราใช้นะคะก็คือมีไม่มากเลยค่ะเนี่ยก็จะมีผงมัทฉะนะคะอันนี้เป็นผงมัทฉะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Oriental Coffee เรานี่แหละนะคะแล้วก็มีนมสดรสจืดค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้นะอันนี้ของเน่ก็ใช้เป็นเมจิเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะมีนมผสมนะคะนมผสมก็คือเป็นนมข้นหวานข้นจืดนะคะที่เอามาผสมกันเอาไว้แล้วนะคะนมข้นหวานสองกระป๋องบวกข้นจืดหนึ่งกระป๋องค่ะเอามาใส่ไว้แบบนี้แต่ว่าถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ผสมเอาไว้นะคะเดี๋ยวนี้ก็จะมาบอกสูตรให้ค่ะว่าในแต่ละสูตรเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็นอัตราส่วนยังไงบ้างนะคะทีนี้สำหรับสูตรแก้วยี่สิบสองออนค่ะมัทฉะที่เราใช้ต่อหนึ่งแก้วโดยปกติส่วนมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวนี้มาขออนุญาตขยับนิดนึง ส่วนมากเลยค่ะมัทฉะที่เราใช้ต่อหนึ่งแก้วอะค่ะเราจะใช้อัตราส่วนของมัทฉะเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองช้อนชาแบบพูนๆหน่อยๆนะคะก็คือประมาณนี้ค่ะมีความสองช้อนชาพูนๆอันนี้ต่อหนึ่งสูตรนะคะ เนี่ยค่ะพูนๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะใส่นมผสมนะคะมาที่สองออนค่ะอันนี้ก็ใส่เลยนะคะ อันนี้หนึ่งออน อันนี้อีกหนึ่งออน อันนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาคนผสมให้เข้ากันค่ะ อันนี้เนี่ยก็คือเหมือนเน่ทำเป็นแบบมัทฉะนมเหนียวนะคะอย่างเงี้ยได้เลยเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้คือเน่แชร์ให้ว่าถ้าต่อหนึ่งสูตรเนี่ยที่เราใช้เนี่ยคือเราจะทำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือในกรณีต่อหนึ่งสูตรใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้มาแชร์อีกแบบหนึ่งถ้าเราทำแบบหลายสูตรเราก็คูณไปนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ทำสามแก้วอันนี้หนึ่งสูตรนะคะเดี๋ยวนี้เราทำเป็นแบบสองสูตรอ่ะก็เดี๋ยวเราก็มาคูณไปเลยค่ะสองสูตรก็สี่ช้อนพูนๆหน่อยอ่ะ อันนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเผื่อบางร้านนะคะลูกค้าสั่งทีละหลายแก้วหรือว่าอยากจะทำเก็บเอาไว้ก็คูณคูณกันไปแบบนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้หนึ่ง หนึ่งสูตรสองออนใช่ไหมคะนมผสมพอเป็นสองสูตรค่ะนมผสมก็จะเป็นสี่ออนนะคะ อ่าอันนี้เต็มแก้วนี้สามออน อันนี้ก็ใส่ไปอ่ะสามออน เอ้ยเต็มแก้วนี้ออนครึ่งพูดผิด ออนครึ่ง สองแก้วนี้สามออนนะคะ แล้วก็ อีกแก้วหนึ่งก็หนึ่งออน อ่ะเนี่ยค่ะ นี่เราก็คูณอย่างนี้ไปเลยนะคะ ถ้าสามสูตรก็คูณไปค่ะ ห้าสูตรอะไรก็คูณไปนะคะ เพราะฉะนั้นตอนหนึ่งสูตรเนี่ยค่ะ มัทฉะสองช้อนชาพูนนะคะ แล้วก็มาบวกด้วย นมผสมสองออน นมผสมสองออนเนี่ยก็คือจะเป็นนมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็นมข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร เพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครที่ไม่ได้ผสมเป็นนมผสมไว้ก็ตามนี้เลยค่ะ พอเรามาเป็นแบบสองสูตร สามสูตร สี่สูตร แล้วก็ เอามาคูณบวกแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็คือตอนหนึ่งสูตรนมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร นมข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยเราก็จะคนให้เข้ากันเก็บเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ทำทีละหลายสูตรก็ได้ แต่ว่าถ้าเราชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ ก็เพิ่มลดนมผสมได้เลยนะ ใครอยากจะได้หวานมากๆจะใส่นมผสมสามออนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ได้หมดเลยค่ะ ถ้านมผสมสามออนก็ข้นหวานสองข้นจืดหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเน่ว่าหวานกำลังโอเคแล้วล่ะ โอเค อ่ะพอเราผสมกันได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นเลยค่ะสำหรับการเสิร์ฟมัทฉะเป็นแบบสามสไตล์นะคะ โดยที่ส่วนผสมของแต่ละสูตรเนี่ยเหมือนกันเดะเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ สูตรแรกเลยค่ะ เราก็จะมาทำเป็นแบบมัทฉะที่เป็นแบบมัทฉะลาเต้นะคะ พอเป็นมัทฉะลาเต้ค่ะ ก็คือแก้วยี่สิบสองออนนะคะ อันนี้ที่เราผสมเอาไว้แล้วนะคะ อ่ะเนี่ยหนึ่งสูตร อ่ะเนี่ยก็เทใส่มาเลย พอเราเทใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมา ตักน้ำแข็ง แล้วเราก็จะใส่นมสดค่ะ ที่หกออน เพราะว่านี้นมผสมของเราแค่สองออนนะคะ เพราะฉะนั้นนมสดเราจะใส่มาหกออน รวมแล้วให้ได้ประมาณแปดออนประมาณนี้ค่ะ เมื่อกี้สามออนนะคะ สาม สาม เป็นหก เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือเรียกว่าออกแนวสไตล์ เราเรียก เราสามารถเรียกเมนูนี้ว่าเป็นมัทฉะลาเต้ได้นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ สูตรที่สองนะคะ เนี่ยจะทำมาเป็นแบบออกแนวมัทฉะเข้มข้นนะคะ มัทฉะเข้มข้นก็คือเราก็จะเอามัทฉะที่เราผสมเอาไว้เนี่ยค่ะ คือเราจะเทออกมาค่ะประมาณสองออนค่ะ อันนี้ก็เทมานะคะ สองออน เดี๋ยวดูก่อน ก็คือเรียกว่าประมาณสองออนเกือบสามออนนะคะ เพราะว่าพอเราใส่ผงมัทฉะไปรวมกับนมผสมสองออนนะคะ มันก็จะได้เพิ่มขึ้นมานิดนึงค่ะ ก็คือประมาณสองออนกว่านะคะ ประมาณนี้อ่ะอันนี้ค่ะเราก็เทมาแบ่งไว้เท่ากับหนึ่งสูตรละ แล้วเราก็เทนมสดนะคะที่หกออนค่ะ อันนี้ก็ใส่นะคะ นมสดหกออนอ่านี่สาม อันนี้อีกสาม แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ อันนี้เราก็จะได้เป็นเรียกว่ามัทฉะเข้มข้นเลยนะคะ เพราะว่าเมนูนี้เห็นไหมว่าสังเกตคือเน่ไม่ใช้น้ำร้อนเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่แบบหวานมันหอมเข้มเลยค่ะ อ่ะแล้วเราก็ตักน้ำแข็งได้เลยค่ะ แล้วเราก็เทมัทฉะของเราเนี่ยค่ะ ใส่ไปได้เลย เห็นไหมคะ ด้วยอัตราส่วนที่เหมือนกันเด๊ะเลยนะคะสองแก้วนี้ค่ะ ทีนี้พอมาแก้วที่สามค่ะ วิธีการเสิร์ฟแก้วที่สามนะคะเนี่ยจะเรียกว่าให้ชื่อเป็นเมนูนมสดมัทฉะเหนียวแล้วกันค่ะอ่ะมาดูกันค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็คือจะใส่นมสดลงมาก่อนค่ะ ที่หกออนนะคะ เห็นไหมคะว่าอัตราส่วนเดียวกันเลยนะ แต่เราสามารถจะเลือกเสิร์ฟได้เลยนะคะว่าเราอยากจะเสิร์ฟออกมาสไตล์ไหนค่ะอ่ะ หกออน พอหกออนเสร็จแล้วก็น้ำแข็งค่ะ เต็มแก้ว แล้วเราก็มัทฉะเนี่ยค่ะเพราะเมื่อกี้เราทำไว้สามสูตรใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็พอดีสูตรพอดีค่ะอ่านี่ก็เทใส่มาเลยนะคะ เห็นไหมคะเรียบร้อยแล้วค่ะก็นี่ก็เรียกว่าเป็นการเสิร์ฟสามแบบสามสไตล์นะคะสำหรับท่านที่ขอเข้ามาค่ะว่าเอออยากจะได้สูตรเมนูเสิร์ฟมัทฉะสามสไตล์ในสไตล์แบบแก้วยี่สิบสองออนซ์เนี่ยมาแชร์ให้แล้วนะคะก็รับรองค่ะว่าสามแก้วนี้เนี่ยก็คืออารมณ์ในการทานมันก็จะแตกต่างกันนะคะเพราะว่าแก้วนี้พอเราดูดขึ้นไปก็จะมีความแบบอ้าวเจอมัทฉะก่อนแล้วมาเจอนมแต่นี้คืออร่อยเข้มข้นไปเลยแบบเรียกว่าดูดตรงไหนก็ได้นะคะอันนี้ก็มาอีกอารมณ์หนึ่งเน่มาแชร์ให้แล้วค่ะถ้ายังไงก็ไปลองทำกันดูนะคะถ้าทำแล้วชอบหรือไม่ชอบนะคะก็มาคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยค่ะหรือว่าอยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรอยากจะมีคำถามอะไรหรืออยากจะแนะนำติชมอะไรก็ยินดีมากๆเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่ด้วยค่ะแล้วก็กด subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะสามสูตรสามสไตล์การเสิร์ฟมัทฉะลาเต้แบบอร่อยอร่อยแก้วยี่สิบสองออนก็จัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณมากที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะ